บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์ รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายนในหัวข้อเรื่อง แผนการที่ไม่สมบูรณ์แบบ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จงฟังคำแนะนำและรับคำเตือนสติ เพื่อเจ้า จะได้ปัญญาสำหรับอนาคต ในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมากแต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ สิ่งที่น่าปรารถนาในตัวมนุษย์ คือความจงรักภักดี และคนยากจนยังดีกว่าคนมุสา ความยำเกรงพระเจ้านำไปสู่ชีวิต และบุคคลผู้ได้รับแล้ว ก็หยุดด้วยความพอใจ และไม่มีอันตรายใด มาเยี่ยมไกลเขา ขณะที่ฉันกำลังสำรวจดูห้องสมุดชั้นล่างสุดของศูนย์ชุมนุมแห่งใหม่ จู่ๆก็เกิดแรงกระแทกที่ทำให้ห้องต้องสะเทือน สักพักก็เกิดขึ้นอีก ในที่สุดบรรณารักษ์ผู้ไม่สบายใจก็อธิบายว่าเหนือห้องสมุด เป็นที่สำหรับยกน้ำหนัก และจะเกิดเสียงดังทุกครั้งที่มีคนวางที่ยกน้ำหนักลง สถาปนิกและก็นักออกแบบได้วางแผนส่วนต่างๆของอาคารที่ทันสมัยแห่งนี้เป็นอย่างดี แต่ยังมีคนลืมจัดที่ตั้งห้องสมุดให้อยู่ห่างจากกิจกรรมเหล่านี้ แผนการในชีวิตของเราก็มักมีข้อผิดพลาดเช่นเดียวกัน เรามองข้ามข้อควรพิจารณาที่สำคัญ แผนการของเราอาจจะไม่ครอบคลุมถึงอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องที่ไม่คาดคิด แม้การวางแผนจะช่วยป้องกันปัญหาเรื่องงบประมาณที่ไม่เพียงพอ เวลาที่จำกัดและก็ปัญหาด้านสุขภาพ แต่กลวิธีที่รอบคอบที่สุด ก็ไม่สามารถขจัดปัญหาทุกอย่างออกจากชีวิตได้ เราอยู่ในโลกยุคหลังสวนเอเดน ด้วยการทรงช่วยเหลือของพระเจ้าเราก็จะพบความสมดุลระหว่างการคิดถึงอนาคตอย่างรอบคอบ และการตอบสนองต่อความยากลำบาก พระเจ้าทรงมีพระประสงค์สำหรับปัญหาที่ทรงอนุญาตให้เกิดในชีวิตของเรา พระองค์อาจใช้สิ่งเหล่านั้นพัฒนาความอดทน เพิ่มพูนความเชื่อ หรือเพียงเพื่อนำเราเข้าใกล้พระองค์ พระคัมภีร์ได้เตือนเราว่า ในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมาก แต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละ จะดำรงอยู่ได้ เมื่อเรายอมมอบเป้าหมาย และก็ความหวังในอนาคตไว้กับพระเยซู พระองค์จะทรงสำแดงว่าพระองค์ต้องการให้สิ่งใดสำเร็จภายในเราและผ่านชีวิตของเรา และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่า คุณจะตอบสนองอย่างไรเมื่อแผนงานของคุณไม่สำเร็จหรือไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ และพระเจ้าทรงต้องการให้คุณได้เรียนรู้อะไรผ่านประสบการณ์เหล่านั้นบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่ง ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาในโลกนี้ โดยมอบแผนงานทั้งสิ้นไว้กับพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ และถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการที่จะ ติดต่อมายังทีมงานของเรา อย่างเช่นแจ้งผลการรับฟังให้คำแนะนำติชม หรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานา ประจำวันซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็สามารถที่จะ ติดต่อขอสมัครได้ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามรับฟังผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตนะครับเช่น YouTube ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าได้รับพระพรและเป็นประโยชน์อย่างไรช่วยแชร์รายการส่งต่อไปยังคนที่เรารู้จักคนที่เรารักเพื่อจะได้รับพระพรร่วมกันและอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบ รับรู้ถึงคลิปตอนใหม่ๆที่ทางภารกิจมานาประจำวันได้จัดทำขึ้น นะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ใจ แม้จะสับสนเพียงใด ยัง เข้าในนิเวศพระองค์ เพื่อทูล สิ่งที่ซ่อนเร้นในใจ คอยฟัง พระคำที่หนุนกำลัง ขอ วางใจพึ่งพระเยซู ทรง เมตตาเหล่าผู้รอคอยประทาน สิ่งดีตามน้ำพระทัย ชูใจ ฟื้นฟูจิตหนุนนำไป ข้า จะเปล่งเสียงสรรเสริญ ต่อพระองค์ข้าจะเดินด้วยสิ้นสุดใจ ขอ เชิดชูพระนามพระองค์ ผู้เป็นความหวังความมั่นคง เปี่ยมด้วยความงดงามซื่อตรง ใจ แม้จะสับสนเพียงใด ยัง เข้าในนิเวศพระองค์ เพื่อทูล ส งที่ซ่อนเร้นในใจ คอยฟัง พระคำที่หนุนกำลัง ขอ หวังใจพึ่งพระเยซู ทรง เมตตาเหล่าผู้รอคอยประทาน สิ่งดีตามน้ำพระทัย ชูใจ ฟื้นฟูจิตหนุนนำไป ข้า จะเปล่งเสียงสรรเสริญ ต่อพระองค์ข้าจะเดินด้วยสิ้นสุดใจ ขอ เชิดชูพระนามพระองค์ ผู้เป็นความหวังความมั่นคง เปี่ยมด้วยความงดงามซื่อตรง ตลอดไป